ครับสวัสดียามเช้านะครับเพื่อนครับวันนี้นะครับ ก็ครับเจอกันที่ทุ่งนานะครับ วันนี้แดด โอ้โหแดดสุดยอดนะครับ แดดแรงมากเลยนะครับ แต่มีลมโชยนะครับ ก็คือลมออก นะครับ ตอนนี้คือเวลา 8:30 น.นะครับ มาแต่เช้านะครับ วันนี้เป็นการหว่านข้าวของเรานะครับ เห็นไหมครับนะมีหว่านแล้วหนึ่งคน วันนี้นะครับ เมื่อเช้ามากับลุงเลยครับ เครื่องหว่านใช้ไม่ได้นะครับ เครื่องเสียเครื่องไม่ติดนะครับ ก็ตอนนี้ลุงกำลังทำอยู่ ครับ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องโทรครับ โทรจ้างเข้ามาคนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าทั้งหมด20กว่าไร่นะครับ โทรจ้างเขามาเนี่ยผู้ชายคนนี้นะครับ ที่กำลังหว่านอยู่แปลงนี้นะครับ ก็จ้างเข้ามา เราต้องโทรตามฉุกเฉินเพราะว่าเครื่องเราไม่ติดนะครับ เครื่องหว่านเราไม่ติด ก็โทรจ้างเข้ามานะครับตกลงราคากันไร่ละ70 บาทนะครับ เราก็เลยเหมานะครับ ให้เขาหว่านทั้งหมด 14 ไร่นะครับ เป็นจำนวนเงิน 900 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเราจะทำหลายขั้นตอนก็คือนะครับเราดูดน้ำเข้านาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน เพราะว่าตอนนี้เครื่องเรา error ไม่ติด เครื่องหว่านไม่ติด ก็เลยต้องโทรจ้างเขาอย่างฉุกเฉินนะครับ ซึ่งในเมื่อจ้างแล้วนะครับ เราก็เหมาให้เขาเลยไร่ละ70นะครับ ให้เขา เดินหว่านเลย 14 ไร่ ซึ่งเขามีเครื่องหว่านอยู่ด้วยเขาก็เอาเครื่องหว่านมานะครับ 14 ไร่ก็ 900 กว่าบาทนะครับ แล้วเราก็ อีก 7 ไร่นะครับ เราก็จะหว่านกันเองกับลุงนะครับ จ้างเขา 14 เราหว่านเอง 7 ไร่ทั้งหมด 20 กว่านะครับ ค่าจ้างหว่านก็ 900 กว่านะครับ ก็วันนี้แดดแรงนะครับ ตอนนี้ตากล้องยังไม่มา ก็ต้องลุยคนเดียวก่อนนะครับ ตากล้องยังตามมาไม่ได้ ตามมายังไม่ถึงนาตอนนี้ ก็ ครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับ เรากำลังดูดน้ำเข้ามา คือช่วงเวลามันต้องเร่งรีบ เพราะว่าเราต้องดูดน้ำเข้านาด้วย แล้วก็ต้องหว่านด้วย พอเครื่อง error ก็ต้องให้เข้ามาอย่างฉุกเฉินนะครับ ก็จ้างเขาเหมาไปเลย 14 ไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูการหว่านของเราครับ นะครับกับอนุนคนหว่านที่จ้างเข้ามานะครับ ตรงนี้ 4 ไร่นะครับ ก็เราต้องดูดน้ำเข้านาแบบนี้ด้วย อันนี้คือแปลงนาที่ย่อยสลายจุลินทรีย์ นะครับจาวปลวกวันนั้นนะครับ กับจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณก็คือเมื่อวานนี้ นะครับทำเถือกแล้วนะครับ ชักล่องอะไรแล้วเนี่ยครับ อันนี้คือการหว่านนะครับ อันนี้คือคนที่เราจ้างเขามานะครับไร่ละ70เหมาไปเลย14 ไร่คนเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องดูดน้ำเข้ามาแบบนี้ ดูดน้ำอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ แปลงนี้ย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์จาปลวกจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ แล้วก็ไถทำเถือกนะครับ ชักล่องแบบนี้เรียบหน้าแบบนี้ อันนี้ตอนนี้คือน้ำเยอะอยู่นะครับ ก็คือทำนาต่อเลย นะครับ อันนี้นาข้างๆนะครับเขาเผาตอซังเพิ่งเกี่ยวไปมานี่เอง หนูคนหวานของเรานะครับนั่นนะครับ ไปแล้วหนึ่งคนคนนี้คือไหนคือจ้างเข้ามานะครับ ส่งตรงนู้นลุงตรงนู้นนะครับ ก็เช้านี้มาแต่เช้านะครับ แล้วก็ช่วยกันแบก ครับกระสอบข้าว ไปวางไว้ที่นานะครับ เพื่อที่จะเติม นะครับเดี๋ยวเขาเนี่ยครับกระสอบข้าวที่เราแบกกันไว้เขาก็จะเติมข้าว เติมข้าวหว่าน นะครับ วันนี้จ้างเขานะครับ900 กว่า14 ไร่นะครับ จ้างเขา เพราะปกติเราจะไม่จ้างนะครับ เราจะทำเองนะครับ ทำกับลุงหว่านเองนะครับ แต่ตอนนี้คือมันไม่ทันมัน ช่วงฉุกเฉินแล้วเราต้องรีบดูดน้ำเข้านาอีกด้วย คืองานเราเยอะนะลุงคนนู้นนะครับ ตอนนี้คือมากัน3 คนเดี๋ยวอีกคนหนึ่งตากล้องตามมาทีหลังนะครับ ครับนะข้าวที่เรา ถือมานะครับเขาก็ใส่เครื่อง ใส่เครื่องเดี๋ยวเขาจะหว่านแปลงนี้ด้วยนะครับแปลงนี้นะครับ ใส่เครื่อง ครับ ก็มาให้ดูนะครับทำนาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือว่า พื้นแปลงนาของเรานะครับ เนี่ย พื้นแปลงนาน่ะทำตั้งแต่อินทรีย์เลยตั้งแต่หมักต่อสั่งข้าวเลยนะครับ นะครับ เดินหว่านแล้วนะครับดูนะครับเติมข้าวแล้วเติมข้าวที่เราเอามาใช้ข้าวพันธุ์57นะครับ ข้าวเมล็ดพันธุ์ นะครับ57ข้าวนะครับ แช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแช่น้ำจะแช่ทั้งกระสอบเลยนะครับ แช่ อันนี้คือเดินหว่านแล้วนะครับ เขาก็จะเดินหว่านแบบนี้นะครับ ไวนะครับ ไว สมัยนี้ใช้เครื่องหว่านสมัยก่อน ทำนาสมัยก่อนคนหว่านนะครับ เอาข้าวใส่กระบุงแบกเดินหว่านกันสมัยนี้โกอินเตอร์นะครับ ใช้เครื่องหว่าน ครับ อันนี้ก็คือยังลงไม่ได้เพราะตากล้องยังไม่มาจะไปใส่ลุยให้ในนาให้ดูก็ไม่ได้นะครับ ต้องยืนอยู่ตรงนี้ เอาให้เพื่อนดูนะครับ ตรงนู้นด้วยนะครับ ตรงนู้นเตรียมกระสอบไปแล้วนะครับ ตรงนู้นก็หว่านนั่นหว่านเอง แต่14 ไร่นี่จ้างเขา ตอนนี้คือน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะดูน้ำอยู่ ครับ เมล็ดข้าวนะครับ เราจะแช่จุลินทรีย์เอาไว้ก่อนนะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ ก่อนที่เราจะนำมาหว่านนะครับ บำรุงเม็ดข้าวด้วยนะครับ แบบนี้เลย บรรยากาศนะครับ แดดร้อนนะครับ ตั้งแต่8 โมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้มาถึงนาก็7-8 โมงตรงแล้วครับ ตอนนี้คือจะ9 โมงแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแป๊บเดียวนะครับ ใช้เครื่องหว่านมันจะไวนะครับ ครับ เดินหว่านกันต่อนะครับ ก็ไวอยู่นะครับจะต้องขยันเดิน นาต้องมีน้ำระดับนี้นะครับ เห็นนะครับ ทำอย่างรวดเร็วทำไวนะครับ ย่อยสลายมาได้ประมาณ5 วัน ตั้งแต่วันที่เรามาให้จุลินทรีย์จาปลวกกับจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ ก็ประมาณ5 วันได้แล้วนะครับ ดูตอซังนะครับมันเริ่มเปื่อยแล้วเห็นไหมครับ เราต้องปล่อยน้ำระดับนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับตอซังเริ่มเปื่อย เนี่ยนะครับนี่ย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์เข้ามาช่วยนะครับ อินทรีย์วัตถุลงดินเนี่ยนะเวลาเราหว่านข้าวปลูกข้าวเนี่ยมันจะไม่งามได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าเรานะครับ พื้นแปลงดินนาของเราเราใช้อินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยตั้งแต่ดินตั้งแต่พื้นดินเลยนะครับ เวลาเราปลูกข้าวนะมันก็จะงามเลยนะครับ เพราะว่าเรา ใช้ปุ๋ยตั้งแต่อินทรีย์เลย ปลูกข้าวมันก็จะงามแบบนี้แหละนะครับ มูลสัตว์นะครับ เราใช้มูลไก่โรยก่อนนะครับ จากนั้นก็เราก็ใช้จุลินทรีย์จาปลวกจุลินทรีย์เบญจคุณมาไถปั่นไถเถือกโน่นนี่นั่นเสร็จจบหว่าน นะครับ พามาให้ดูนะครับ การหว่านข้าวของเรานะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวอายุ1 เดือน เดี๋ยวมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะพามาดูอีก ของเรามีทุกช็อตนะครับ ปีนี้มีตั้งแต่ย่อยสลายตอซัง เนี่ยนะครับ การหว่านของเรา นะครับ เดินนะครับ สบายไปนะครับ14 ไร่900 กว่าไร่ละ70จ้างเขาเครื่องตอนนี้เครื่องยังไม่ติดเลยนะครับ เครื่อง error อยู่ นะครับ ดีโทรหาคนนี้ได้ทันนะครับ เตรียมข้าวมาแล้วเครื่อง error อยู่ มาละตากล้องเรา แป๊บหนึ่งเดินหว่านแป๊บหนึ่งหมดแล้วเดี๋ยวมาเติมต่ออีก เครื่องบรรจุไม่เยอะตอนนี้ ตากล้องมาช้า ตากล้องมาแล้ว ครับบังคับเมื่อกี้คนหว่านข้าวเมื่อกี้นี่14 ไร่นะครับ ก็กลับไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ ทั้งหมดก็ให้เขา1,100นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนาตรงนี้ก็คือหว่านไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือยังมีน้ำอยู่เดี๋ยวเราจะแช่น้ำเอาไว้ก่อน1 คืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา เอาน้ำออกนะครับนี่นะครับ คือข้าวเมื่อกี้หว่านไปแล้วนี่ครับเขาเดินพ่นทั่วเลย เห็นไหมนี่นะครับ คือเราจะแช่น้ำแบบนี้ไว้ก่อน1 คืนพรุ่งนี้เราต้องเอามาน้ำออกนะครับดูด น้ำออกครับ เอาไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าเราต้องแช่ไว้นะครับแช่น้ำไว้1 คืนซึ่งหว่านเมื่อกี้นี้นะครับ คนจ้างเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ14 ไร่เสร็จแล้วแป๊บเดียวเดินไวเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวไปนู่นเลยนะครับนู่นลุงอยู่นู่นอันนี้ของอันนี้หว่านเอง7 ไร่นะครับ นี่พาโหแดดสุดยอดเลยวันนี้นะครับ สุดยอดแดดวันนี้ นะครับวัยรุ่นสายลุย ครับ คือนาเนี่ยน้ำเนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนที่เราดูดน้ำเข้ามาตอนเราย่อยสลายตอซังนะครับ ด้วยจุลินทรีย์เข้ามาช่วยนะครับก็ตอนต้องดูดน้ำเข้าแบบนี้นะครับน้ำก็เลยมีแบบนี้ นี่นะครับการย่อยสลายตอซังเข้าการดูดน้ำเข้าเวลาน้ำหนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับ เดินไปนู่นนะครับนู่นเครื่องนู้นใช้ได้แล้วนะครับติดแล้วนะครับ เครื่องนี้เมื่อเช้า error นะครับก็เดี๋ยวลุงหว่าน นะครับ ก็ดีที่ว่าเราโทรตามเข้ามาได้นะครับคนเมื่อกี้นี้นะครับ วัยรุ่นอยู่นะครับแล้วก็จะเดินไวหน่อยเอาแป๊บเดียว14 ไร่เสร็จแล้วนะครับนู่นเครื่องติดแล้วครับ เมื่อเช้างองแงนะครับปกติเราทำเองเราไม่จ้างเขาหลอกหว่านด้วยนะครับ เดินมาตรงนู้นครับ เพื่อนครับอันนี้คือทั้งหมด7 ไร่ที่เราจะต้องทำเองนะครับตอนนี้คือลุงเดินหว่านอยู่นะครับ ก็ เดินก่อนนะครับเดี๋ยวจะตกสะพานทั้งโทรศัพท์ทั้งคนนะครับ มานะครับแปลงนี้7 ไร่นะครับเมื่อกี้นี้14เสร็จไปแล้วนะครับ อันนี้ลุยเองนะครับ อันนี้ก็คือเมล็ดข้าวนะครับ 1,057นะครับกข57ก็คือเอามาวางไว้ตามคะนาแล้วหมดแล้วตรงนู้น ตรงนู้น14 ไร่ไปหมดแล้วตรงนี้อีก7 ไร่นะครับทั้งหมด20 กว่า 21 ไร่ประมาณนี้ นี่นะครับ หว่านข้าวนะครับนามีน้ำ เดี๋ยวจะแช่น้ำเอาไว้1 คืนพรุ่งนี้จะมานะครับดูน้ำออก ครับ อันนี้เมล็ดข้าวนะครับเมล็ดข้าววางแบบนี้นะครับ เวลาเดินเราจะไม่เดินข้ามนะครับเราจะเดินอ้อมแบบนี้นะครับอ้อมไปเพราะว่าข้าวนะครับ อันนี้คือวัยรุ่นสายลุยอันนี้คือลุงลงไปก่อนทีมงานวัยรุ่นสายลุยเราวันนี้นะครับ ทั้งหมด7 ไร่โอ้ชิวเลยหมดเงินไปแล้วพันเมื่อกี้ที่ให้เขาไป1,100นะครับ14 ไร่นะครับ ที่เหลือเราก็มาทำเองก็เบาเราเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้งานเราเยอะแล้วเมื่อกี้นี่เครื่องมันไม่ติดตอนนี้ติดแล้วนะครับพอเขากลับไปของเราติดเลยเมื่อเช้ามันเป็นอะไรไม่รู้มัน error นะครับ ดูการหว่านนะครับดูแดดสุดยอดเลยไม่มีร่มมาตอนนี้คือยืนตากแดดอยู่นะครับ คือการทำนาของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรนะครับ เราจะถ่ายให้เพื่อนดูทุกขั้นตอนเลยนะครับถ้าใครนะครับมาดูคลิปของเราเบื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับคน ที่อยากจะทำนาแบบเรานาอินทรีย์การใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายพื้นดินแบบนี้ หรือแปลงนาข้าวเวลาข้าวขึ้นใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นนะครับ ถ้าใครเบื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือ มันมีหลายคนที่เขาอยากทำอยากรู้ข้อมูลนะครับ การทำแบบนี้นะครับ มันจะมีคนเบื่อก็เบื่อไปก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้ให้เขาไม่เบื่อนะครับก็แล้วแต่เลยใครจะเบื่อก็เบื่อไปใครไม่ดูก็เลื่อนผ่านไปจบ ไม่มีอะไรยากนะครับ ใครอยากรู้ใครอยากศึกษาอยากรู้การทำของเราแบบไหนข้าวงามจังนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย นะครับความคิดคนเรามันมีหลายอย่างบางคนโอ้มาอีกแล้วลงคลิปอีกแล้วลงแล้วลงอีกซ้ำซากอะไรนักหนาก็ไม่รู้ นะครับก็แล้วแต่ความคิดคนไม่เหมือนกันอะไรนักหนาก็ไม่รู้อะไรนักหนาก็คืออะไรนักหนาไอ้ตัวอะไรนักหนาเนี่ยนะครับ ก็มีความนะครับเป็นความรู้แก่นะครับ ชาวนานะครับ บางคนเขาก็อยากทำแบบเรานะครับ ก็ดูคลิปเราใน YouTube นะครับเนี่ยช่องอาจารย์นะครับ ลง YouTube ไปนาข้าวทุกช็อตที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเกี่ยวโน่นนี่นั่นมีแต่คนชอบมาดู YouTube นะครับ มีแต่คนชอบคอมเมนต์มาเยอะมากเลยช่อง YouTube นะครับบางทีเข้าตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างบางทีไม่มีเวลาดูก็ไม่ได้ดูนะครับบางคนคอมเมนต์มาหาจนเจอนะครับ ช่อง YouTube บอกว่าชอบมากเลยช่องนี้คลิปนี้ตอบโจทย์ได้ดีหาคลิปนาข้าวหาจนเจอนะครับ เขาชมมานี่เราไม่ได้ชมตัวเองแต่เขาชมมาก็เล่าให้ฟังนะครับ บางคนบอกหาจนเจอนะครับ ตอบโจทย์มากๆกำลังจะทำตามเราอยู่ นะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยคลิปนาข้าวไม่ค่อยมีหรอกหรือจะมีก็เขาก็ไม่ได้มาสายลุยแบบเราเขาก็ไม่ได้มาลงนาถ่ายตอนเกี่ยวตอนเก็บตอนหว่านให้ดูเขาก็มายืน YouTube เขาก็มายืนอธิบายโน่นนี่นั่นอะไรไง แต่ของเราลงนาให้ดูเลยสายลุยเลยนะครับ ก็คือว่ามันมีหลายแบบหลายรูปแบบโน่นนี่นั่นลุงมาแล้ว มาเติมข้าวกัน เติมข้าวข้าวเราจะวางไว้ที่คะนาแบบนี้ เติมข้าวกัน วัยรุ่นสายลุยนาข้าววันนี้จังหวัดอยุธยาอำเภอท่าเรือถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนย่อยสลายตอซังเลย แล้วก็ตอนหว่านอีกโหมีทุกช็อตเลยของเราเนี่ยของเราแน่นอน เห็นไหม เติมข้าวก่อน เติมข้าวกัน นี่แหละความลำบากชาวนาเพื่อนๆดูหนุนแดดก็ร้อนมากเลยแล้วก็เดินหว่านกว่าจะหมดแต่ละไร่โอ้โหสุดยอด น่ะเห็นไหมความลำบาก ผ่านแล้วครับหว่านแล้วครับ ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับการหว่านข้าวของเรา ไปแล้วครับ อันนี้ไม่ลงนะครับให้ลุงลงก่อนทำคลิปอยู่อ่านครับ การหว่าน เป็นไงครับสะใจเลยนะครับโอ้โหตั้งแต่ย่อยสลายตอซังตั้งแต่ไถปั่นไถเสือก นะครับนู่นนี่นั่นมายันหว่านข้าวนะครับสุดยอดนะครับ ไปติดตามกันเลยช่อง YouTube อันนี้นะครับมีทุกช็อตการทำนาข้าวของเรานะครับเดี๋ยวจะมาให้จุลินทรีย์อีกด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวข้าวมันก็จะโตไว นะครับตอนนี้ลงด้วยไม่ได้ตากล้องยังไม่มาเลยอยู่ตรงนู้นเลยนะครับเนี่ย โทรศัพท์ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาตอนนี้ ดูนู้นนะครับ เพื่อนครับ ลุงลงหว่านแล้วอันนี้ครับทั้งหมด7 ไร่4 ไร่ตรงนี้ทั้งหมดเราจะหว่านทั้งหมด7 ไร่ อันนี้เขาลงไปหว่านเองแล้วเขาไม่ให้เราหว่าน เดี๋ยวเราเดินล้มตอนนี้ เห็นไหมครับเพื่อนนี่นาต้องมีน้ำแบบนี้ก็คือว่าน้ำจะแช่เมล็ดข้าวไว้ก่อน1 วัน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูดออกพรุ่งนี้ อันนู้นเครื่องหว่านถอยมาใหม่ ถอยมาใหม่เครื่องเก่าน็อกแล้ว ก็เป็นแบบนี้เนี่ยพอเราหว่านไปเนี่ยเม็ดข้าวมันก็จะแช่อยู่น้ำแบบนี้เราจะแช่เอาไว้ก่อน1 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไขออก วันนี้ได้ลงนาแล้วตากล้องมาแล้วตอนนี้ เนี่ยแบบนี้เลยเดินลมเนี่ยดินนิ่มจังเลยอ่ะ เนี่ย ดินย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ย่อยตอฟางข้าวเนี่ยเห็นไหมดินเนี่ยดินนิ่มจังเลย เหยียบแล้วเดินซุยนิ่มเลยเนี่ย อันนี้อินทรีย์เลยนะ จะย่อยสลายได้ประมาณ 4-5 วันแล้วนะ ดูตอซังนะ เนี่ย เปื่อยแล้วเนี่ย ตอซังที่เราย่อยสลายลงไปพอมันเปื่อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยลงดินเดี๋ยวพอเราหว่านข้าวปลูกข้าวมันก็จะงาม แบบนี้ จริงแล้วการหว่านข้าวแบบนี้มีน้ำแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเอาน้ำออกเพราะว่าเราแช่ไว้คืนหนึ่ง เดินหว่านไปตรงนู้นเดี๋ยวก็จะเดินกลับมานี่มาเติมข้าวตรงนี้ เห็นหน้านู้นแม่ฟันขโยงเลยนะ เผาตออยู่ เผาตอซังอยู่ เมล็ดข้าวแช่ด้วยจุลินทรีย์นะ อันนี้เดินตรงร่อง ข้าวแช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยแช่ ก็คือว่าเมล็ดข้าวเริ่มงอกแล้ว งอกตั้งแต่อยู่ในกระสอบแล้วข้าว แช่ด้วยจุลินทรีย์มันจะงอกไวเห็นไหม ก่อนที่เรายังจะเอามาหว่านนะข้าวงอกแล้วเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ข้าวเชื้อราก็ใช้จุลินทรีย์บาซิลลัสเนี่ยได้แช่ผสมเลย เห็นไหม กว่าจะ พอจะหว่านเสร็จแดดก็ร้อนเนี่ยมาลงให้ดูเนี่ยแดดก็ร้อนเนี่ย ตากล้องเรายืนตากแดดตรงนี้ ตากล้องเราก็สายลุยเหมือนกัน ดูข้าวงอกแล้วก่อนที่จะเอามาหว่านเห็นไหม เนี่ยปลายมันจะงอกแล้วเม็ดเนี่ยก็คือแช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แช่ไว้เนี่ย งอกแล้ว เพื่อนคลิปวันนี้ก็เป็นแค่นี้สำหรับการหว่านข้าวของเราเดี๋ยว เรามาให้จุลินทรีย์กันต่อขอบคุณมากครับ